สวัสดีค่ะ อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็เป็นวันเชงเม้งนะวันที่ 4 เมษายนนะ 2568 นะ หลังจากทำวันครบรอบแล้วนะ ก็มาเชงเม้งต่อนะคะ ซึ่งก็วันเชงเม้งนะก็จะมีการไหว้อยู่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะ ช่วงเช้านี่ก็คือเหมือนเราไหว้เทวดานะ แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็ไหว้วิญญาณบรรพบุรุษหรือผีไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยบรรพบุรุษเราก็ไหว้ในบ้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณผีไร้ญาติก็ไหว้ด้านนอกนะ หรือว่าก็ไปเขานะ ไปเชงเม้งนะ แต่ก็อันนี้คือยูย้ายมาที่ธาตุนะ จริงๆ คือบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนนะ เพราะฉะนั้นยูก็เลยไปเอาดินที่เมืองจีนมานะ ซึ่งตอนนี้ที่เมืองจีนเขาก็แบบว่าย้ายสุสานใหม่นะ เขาก็รวมไปแบบว่าเป็นแบบย้ายไปแบบเราก็ไม่มีฮวงซุยที่เมืองจีนแล้วนะ เพราะเขาก็ย้ายไปอยู่ในวัด โอ้ยทุกคนคิดดูช่วงนี้นะแบบนกมาทำรังทุกวันเลยนะ เราก็แบบสงสารสงสารช่วงที่ทำบุญด้วยนะ ไม่อยากเอารังออกเลยนะ แต่ก็แบบนะ ช่วงทำบุญนะสำหรับเราก็คนจีนเนาะก็ไปทำบุญนะแสดงความกตัญญูกตเวทีกับบรรพบุรุษนะ ซึ่งบรรพบุรุษอยู่ที่เมืองจีนนะ ตอนนี้เขาก็ย้ายเนี่ยนะเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งใหม่นะ ซึ่งทางการจีนเขาก็แบบว่าย้ายให้เลยนะ เหมือนกับว่าเวียนคืนที่ที่เป็นฮวงซุยเดิมนะ แล้วก็มาย้ายมาเป็นที่ใหม่คือที่นี่นะสำหรับที่เมืองจีนนะ ซึ่งเราก็โอ้โหคงไม่ได้ไปแล้วก็คงไม่ได้ไปนั่งทำความสะอาดฮวงซุยหรือไปเชงเม้งเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ย้ายมาที่ธาตุที่เมืองไทยนะ ซึ่งที่บ้านเก่าของอากงอาม่าอยู่นะเขาก็ซื้อเป็นโรงเรียนนะแบบสร้างแล้วก็ยกให้กับเมืองจีนไปนะสำหรับโรงเรียนก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลับไปอีกแล้วนะ ส่วนอากงอาม่าอยู่ก็แบบว่าจากไปแล้วนะ ทั้งอากงทั้งฝ่ายมาม่าทั้งฝ่ายป๊าป๊าเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือคือเราก็ทำบุญนะทำบุญที่บ้านแล้วก็ไปทำบุญที่ธาตุนะ เพราะว่าก็คิดว่าถ้าเกิดพาไปไว้ที่วัดเนี่ยน่าจะไม่อด <laughs> คือที่วัดเนี่ยเขาสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรกันทุกวันเนาะเชงเม้งคือปีละครั้ง <laughs> ก็คือยูมีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาไปไว้บนเขาหรือไว้ที่ศาลเจ้าที่ไปสวดปีละครั้งนะ แต่ยูเอาไปไว้ที่วัดนะ ซึ่งก็แบบว่าอาจจะแตกต่างจากญาติคนอื่นนะ แต่ก็เราก็ได้ทำบุญระลึกถึงอากงอาม่าอยู่ตลอดเวลานะ ในการทำบุญนะ ใครมีโอกาสก็ควรที่จะทำบุญนะ